Top 5 หุ้นแนะนำสำหรับออมหุ้นปี66นี้มีอะไรบ้างครับ
Top 5 เลยนะครับของฟิลิปที่สำหรับออมหุ้นปี 66 นี้นะครับ ก็ตัวแรกเลยนะครับ เราไปกันที่ Advance นะครับ ตัวแรกเลยเป็น Advance ก็เป็นบริษัท Advance Info Service จำกัดมหาชนนะครับ โดยคาดว่าจะได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนะครับ ก็ช่วยหนุนกำลังซื้อภายในประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของช็อปดีมีคืนอีกด้วยนะครับตัวที่
ครับ
1 ส่วนตัวถัดมานะครับตัวที่ 2 ก็จะเป็นของ AOT นะครับ AOT เนี่ยก็จุดเด่นของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนก็จะเป็นในเรื่องของสนามบินหลักของประเทศเลยนะครับ ก็ตั้งแต่สนามบินสุวรรณภูมิและก็สนามบินดอนเมืองนะครับ และอีกอย่างนึงเนี่ยได้รับความเห็นชอบจากครม.นะครับให้บริหารสนามบินเพิ่มอีก 3 แห่งนะครับได้แก่สนามบินกระบี่นะครับ
ก็ดี
อุดรธานีและก็สนามบินบุรีรัมย์นะครับก็อยู่ระหว่างโอนสนามบินกันอยู่นะครับตัวนี้น่าสนใจมากนะครับ
ครับผม
ตัวที่ 3 เลยนะครับก็จะเป็นBBL นะครับธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนของเรานั่นเองนะครับก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นมากที่สุดนะครับตัวนี้แล้วก็มีสาขาต่างประเทศมากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับโดยมีเครือข่ายสาขา
ครับ
ต่างประเทศกว่า 300 แห่งนะครับแล้วก็ครอบคลุมไปถึง 14 เศรษฐกิจสำคัญของโลกแล้วด้วยนะครับก็น่าสนใจมากครับของ BBL นะครับ ตัวที่ 4 เลยนะครับก็เป็น CPO นะครับก็บริษัท CPO จำกัดมหาชนนะครับเป็นผู้นำธุรกิจร้านสะดวกซื้อในประเทศไทยที่เรารู้จักกันในนามของ 7-Eleven นะครับก็ได้ประโยชน์จากมาตรการของภาครัฐเช่นช็อปดีมีคืนเนี่ยเป็นหลักอยู่แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการเริ่มรุกธุรกิจของแมคโครนะครับไปยังต่างประเทศมากขึ้นด้วยนะครับโดยมีถึง 7 แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็การรวมธุรกิจของโลตัสเข้ามาก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจแล้วก็ขยายฐานลูกค้าใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับ CPO นะครับผม ตัวสุดท้ายเลยนะครับเป็นมิ้นท์นะครับบริษัท Minor International จำกัดมหาชนนะครับ ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมนะครับร้านอาหารเครือข่ายทั่วโลกนะครับ แม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางการจีนเนี่ยก็ยังคงมาตรการ Zero โควิด -19 อยู่นะครับแต่ก็เริ่มจะเห็นพัฒนาการในเชิงบวกนะครับด้านต่างๆมากขึ้นทำให้มีโอกาสที่จีนเนี่ยก็จะผ่อนคลายมาตรการของการบริโภคในประเทศด้วยนะครับแล้วก็หนุนให้การเติบโตของยอดขายเนี่ยฟื้นตัวดีขึ้นตามมานะครับอีกทั้งร้านอาหารในไทยที่และออสเตรเลียก็ฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้ภาพรวมเนี่ยการเติบโตของยอดขายปี 66 เนี่ยก็เติบโตมากขึ้นจากปีก่อนหน้าก็มิ้นก็เป็นตัวที่น่าสนใจเป็นตัวสุดท้าย
สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นลูกค้าฟิลิปนะครับแล้วเขามีความต้องการที่จะออมหุ้น5ตัวนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อไม่ยากเลยครับก็เพียงแค่คลิกลิงก์ข้างใต้นี้นะครับแล้วก็เปิดบัญชีเป็นลูกค้าของฟิลิปก็จะสามารถออมหุ้นกับฟิลิปได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่ 5 ตัวที่เราแนะนำมานะครับก็ยังมีอีก36ทั้งหมด 36 ตัวนะครับที่นักวิเคราะห์เขาคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะแก่การลงทุนเป็นระยะยาวนะครับทยอยสะสมนะครับสามารถลงทุนได้แล้วก็มีการปรับพอร์ตให้ทุกๆ 6 เดือนอยู่แล้วนะครับผม